ค่ะกราบนมัสการพ่อครูสมณโพธิรักษ์ท่านสมณะและท่านสิกขมาศค่ะ เจริญธรรมค่ะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในเช้าวันนี้นะคะ วันนี้ค่ะเราก็ยังอยู่ในบรรยากาศของการบิณฑบาตที่ชุมชนราชธานีอโศกนะคะ วันนี้ก็มารับหน้าที่สามคนค่ะที่มารายงานบิณฑบาตนะคะ ก็มีน้องสตางค์น้องเมยแล้วก็อุ่มนะคะ ค่ะเช้าวันนี้นะคะท่านสมณะก็ มีแถวสองแถวในการบิณฑบาตค่ะ ซึ่งนำโดยท่านสมณะบินบนธีระจิตโตค่ะ และท่านผืนฟ้าอนุตตโรนะคะ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันมหางานมหาปวารณาค่ะวันที่สี่แล้วค่ะเราก็จัดตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่เก้านะคะในงานมหาปวารณาของเรา
ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก็ใกล้จะจบงานแล้วนะคะ ยังเหลือพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้พี่น้องที่มาใส่บาตรก็แถวยาวเหมือนเดิมนะคะ เหมือนวันแรกที่เริ่มงานเลยค่ะ พี่น้องจากหลากหลายที่หลายพุทธสถานหลายจังหวัดนะคะ ก็มาร่วมงานกันค่ะ ซึ่งในงานมหาปวารณาปีนี้นะคะ ก็มีสโลกธรรมจากพ่อครูค่ะ ว่าหากมองไม่เห็นตนผิดชีวิตก็โง่ไปอีกนานแสนนานซึ่งส้โลกธรรมนี้จะใช้ถึง
โอ
ในปีหน้าเลยนะคะ เป็นสโลกธรรมงานมหาปวารณาค่ะ
ถือเป็นคำที่แบบตรงแล้วก็เป็นความจริงแบบมากๆเลยนะคะจากคำสอนหรือว่าสโลกธรรมของหลวงปู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ พ่อครูก็ให้ไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วค่ะ น้องเมย เจ็ด ปีแล้วค่ะ
โอ
ก็ยังเป็นป้ระโยคที่ใช้ได้จนถึงทุกวันนี้เนาะ แล้วเราก็ยังต้องฝึกกันไปอีกนานแสนนานเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จะว่าไปมาถึงวันที่แปดแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะก็เริ่มมี
แปดพฤศจิกายนค่ะ
ค่ะแปดพฤศจิกายนนะคะก็เริ่มมีอากาศที่แบบว่าค่อนข้างเย็นๆขึ้นมากแล้วนะคะแต่ว่าการได้แบบมาใส่บาตรร่วมกันมาทำกิจกรรมร่วมกันเป็นวัฒนธรรมก็ได้ใกล้ชิดได้แบบว่าได้ให้ความอบอุ่นแก่กันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ในภาพนะคะก็มีดรชิตวันค่ะเดินทางมาจากกรุงเทพเลยค่ะ จาก มาร่วมใส่บาตรกับคุณแม่นะคะ ค่ะ วันนี้ก็อบอุ่นนะคะพี่น้องจากหลายจังหวัดค่ะที่มาร่วมใส่บาตรกันนะคะมีชาวเชียงใหม่นะคะมาจากทางภาคเหนือเลยค่ะเดินทางมาตั้งสิบกว่าชั่วโมงนะคะกว่าจะมาถึงบ้านราชใช่ค่ะ
ไกลมากค่ะ ผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยก็มีทั้งท่านสัมมนาท่านสิกขมาศญาติธรรมชาวชุมชน
ค่ะ
ในหรือว่าจะเป็นพี่ศิษย์เก่าแล้วก็นักเรียนสัมมาสิกขาจากทุกๆพุทธสถานเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ได้มาร่วมกันในงานมหาปวารณาครั้งที่ สี่สิบสอง นี้ค่ะ
ค่ะแล้วเราต้องนำอะไรมาใส่บาตรบ้างคะส่วนใหญ่อาหารของ
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารแห้งค่ะ เช่นข้าวหรือว่าที่ อ่าที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเป็นข้าวแตนนะคะ หรือว่าจะเป็นกะปิค่ะ ขนมตรงขนมตาลขนมไทยก็ยังมีเลยนะคะ
ค่ะมีกายศาสตร์ด้วยนะคะที่
อืมเยอะแยะเลยค่ะ
ทางบ้านราชทำเองค่ะใหม่ๆเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้นะคะ
คนไทยบาทเยอะเลยค่ะ ท่านผู้ชมตอนนี้เป็นนักเรียนสัมมาสิกขาจากบรรดาชธานีอโศกนะคะ
<chuckles> ค่ะ
อาชีวะค่ะ เป็นพี่ๆอาชีวะนะคะ
ค่ะวันนี้ท่านสมณะก็จะบิณฑบาตจากบริเวณหน้าเฮือนศูนย์นะคะแล้วก็ไปจนถึงเฮือนโสเลค่ะ
อืม
พี่น้องก็มาร่วมใส่บาตรสองแถวแน่นๆเลยนะคะ
ค่ะ ท่านใดที่สนใจมาพรุ่งนี้ก็ยังมีอีกนะคะพี่อุ๋มน้องเมยพรุ่งนี้ก็ยังเป็นวันถือว่าเป็นกิจกรรมของงานมหาภาวนาเป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะก็มีทั้งกิจกรรมใส่บาตรแล้วก็มีการร่วมประชุมกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็กลับบ้านกัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งตารางงานเนี่ยโหเหมือนจะเหมือนจะยาวนานนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่พอผ่านไปแป๊บเดียวเนี่ยโอ้โห ก็จะหมดหมดช่วงงานและเออเราก็จะกลับบ้านกลับอะไรกันแล้วรู้สึกว่าเป็นเวลาที่โอ้ไวกว่าที่เราคิดอีกนะคะเนี่ย
ใช่ <chuckles> ค่ะ มีอะไรประทับใจบ้างคะมางานนี้
อืม
โหส่วนใหญ่นะคะก็การได้แบบเหมือนมาเจอกันเป็นครอบครัวนี่แหละค่ะยิ่งงาน่มหาปวารณานะคะเป็นงานแบบปวารณาตัวเองเป็นการชี้ขุมทรัพย์ให้แบบชี้แนะข้อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของตัวเองเนี่ยค่ะ
ใช เป็นการลดละตัวตนจากสิ่งที่เราแบบว่าเคยทำพลาดมาหรือว่าเคยผิดเคยพลั้งมาแล้วก็มาแก้ไขตัวตนเองค่ะ เพื่อตัวเราที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะแบบว่าฝึกที่จะแบบเสียสละฝึกลดละฝึกในความปล่อยวางเราก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสบายใจค่ะ พูดไปพูดมาขนาดวันที่สี่ของงานนะคะถึงแม้ว่าจะจัดงานอ่าไม่กี่วันนะคะแบบ อ่าตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่เก้าใช่ไหมคะแต่ว่าทุกคนนะคะที่เดินทางมาจากแต่ละที่แต่ละจังหวัดนะคะก็แบบยินยอมแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจที่จะเดินทางแม้จะไกลแค่ไหนก็อยากที่จะแบบมาร่วมงานกันที่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ เรามากิจกรรมที่สำคัญนะคะก็คือการประชุมของท่านสมณะและท่านสิกขมาศเนาะในช่วงมหาในช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมาค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการเดินตามรอยพ่อครูค่ะน้องเมยเหนื่อยไหมคะระยะทางตั้งสองกิโล สองจุดเจ็ด กิโลนะคะ
โหเมื่อวานก็ถือว่าแบบจะเหนื่อยก็คือเหนื่อยแต่มันก็ได้เหงื่อเลยนะคะเมื่อวานนี้
กำลังพอดี
แล้วภาพออกมาแบบสวยงามมากเลยนะคะเพราะว่าวิวบ้านลาดเนี่ยโอ้โห
ใช่ค่ะ
อากาศกำลังเย็นสบายแล้ววิวตรงโค้งกอไก่เนี่ยโค้งกำลังพอดีโอ้ช่างภาพนี่จับรอจับจับตารอกันเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศในการเดินเนี่ยเหนื่อยมาก แต่เราก็จับมือกันเดินพากันไปถึงจุดฝั่งจุดหมายจนถึงลานสถูปนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังสร้างกันอยู่จากแรงขุดของพวกเราชาวชุมชนญาติธรรมเองด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็การสร้างสถูปนี้นะคะก็มีกิจกรรมร่วมกันโฮมเฮงมาตั้งแต่วันเริ่มงานจนถึงทุกวันนี้เนาะเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
เดี๋ยวหลังจากมีการใส่บาตรเสร็จแล้วเราก็จะแบ่งกันไปสร้างสถูปร่วมกันนะคะ
ทำไมเขาไม่ใช้รถขุดล่ะคะ ทำไมไม่ใช้รถ ทำไมต้อง
ที่ไม่ใช่รถขุดเนี่ยเพราะว่าการที่ลูกหลานเนี่ยได้มารวมตัวกันแล้วมาช่วยทำในสิ่งที่เหมือนหลวงปู่ได้ ถือว่าเป็นอนุสรณ์สถานของหลวงหลวงปู่สมณโพธิรักษ์นะคะ อย่างรุ่นลูกรุ่นหลานพวกหนูเนี่ยเรียกว่าหลวงปู่กันเนาะแต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นคุณแม่แม่เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะเรียกพ่อท่านหรือว่าพ่อครูค่ะ
พ่อครูใช่
ก็เป็นอนุสรณ์สถานที่เหมือนว่ามันเป็นที่ทำให้พวกเราได้ระลึกถึงพ่อครูสมณโพธิรักษ์ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจของทั้งญาติผู้ใหญ่ชาวชุมชน แล้วก็รวมไปถึงนักเรียนสัมมาสิกขา เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเห็นนักเรียนสัมมาสิกขาศีรษะอโศกนะคะ ได้มาร่วมช่วยกันขุดขุด เหมือนว่าจะลึกประมาณหกเมตรเลยนะคะ ตอนที่ล่าสุดที่ได้ยินหรือไม่ก็ประมาณเมตรหนึ่งนี่แหละค่ะ ขุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแม้ว่าจะขุดอาจจะไม่ได้สวยงามเท่ากับที่ตักนะคะ แต่มันคือการรวมพลังของพวกเรามากๆเลยถือว่าบรรยากาศภาพออกมาเนี่ยเป็นอะไรที่ซึ้งใจแล้วก็ซาบซึ้งมากเลยค่ะ
เมื่อวานขุดไปร้องเพลงไปด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ถือว่าแบบว่าอารมณ์ดีกันมากเลย แล้วบางทีแบบว่าหนูเห็นญาติผู้ใหญ่เขาขุดกัน แล้วเอ้ยแบบการร้องเพลงมันทำให้เราแบบเหมือนแบบอุ้ยได้กลับมาเจอกัน แล้วแบบเออ ได้มาคุยได้มาพูดคุยกันมันเหมือนคบคุ้นกัน แล้วมันแบบอบอุ่นมากจริงๆแบบขนาดเรายังถ่ายไปเรายังรู้สึกว่าเออเรายิ้มไปเลย
ค่ะ ค่ะ
น่ารักมากๆเลยค่ะ
เป็นความเหนื่อยที่มีความสุขนะคะ ก็แสดงให้เห็นว่าในเมื่อเวลาที่พ่อครูไม่อยู่เราก็ยิ่งต้องแข็งแรงต้องยิ่งเข้มแข็งให้มากขึ้น แล้วก็ต้องสามัคคีกันมากขึ้นค่ะ
นี่นะคะตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของการใส่บาตรนะคะซึ่งผู้ใหญ่คุณอาแต่ละพุทธสถานเนาะที่แบบว่าก็มีความใกล้ชิดกับท่านผู้ใหญ่นะคะหรือท่านสมณะท่านสิกขมาศนะคะได้มาพบปะพูดคุยกันเนี้ยค่ะค่ะแล้วก็จะบอกว่าถึงแม้ว่าจะในงานมหาปวารณาจบไปแล้วนะคะก็จะมีฐานท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่จังหวัดอื่นๆที่อาจจะไม่ได้อยู่ภายในเมืองอุบลนะคะก็สามารถเข้ามาหาหรือเยี่ยมชมบวรหรือพุทธสถานของเราได้ค่ะมีหลายที่มากๆเลยเดี๋ยวเราไปลองพูดคุยกันนะคะว่าคุณอาแต่ละท่านนะคะจะมาจากสถานที่ไหนบ้างค่ะเจริญธรรมค่ะ
เชิญทำค่
ธรรมค่ะ
ช่วยแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะคุณแม่
ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีนะคะ ชื่อประทีปธรรมค่ะ อันนี้ก็คือแม่พาค่ะ
ค่ะเจริญธรรมค่ะ
ค่ะ ในวันนี้คุณแม่มาร่วมงานมหาปวารณาครั้งที่ สี่สิบสอง แม้ว่าจะไม่มีหลวงปู่อยู่แล้ว แล้วคุณแม่มีอะไรที่จะสืบสานต่อไหมคะกับสิ่งที่หลวงปู่ได้ทิ้งไว้เป็นมรดกให้พวกเราไว้
ค่ะ อ๋อ การสืบสานต่อของแม่นิดนะคะ ก็คือการทำกรรมสามของเราให้เจริญ อันนี้ก็คือการสืบสานที่หลวงปู่ได้ฝากไว้ให้เราทำตัวเราอะค่ะทำตัวเองในกรรมสามที่ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
อืม ค่ะ
ของแม่พาล่ะคะ
ค่ะ ของแม่พาก็มองตนค่ะ
เออ
ค่ะ
อืม
เห็นไหม
แล้วในงานมหาปวารณาเนี่ยเรามีอะไรที่แบบว่าเราได้เออขุมทรัพย์หรือว่าเราจะปรับปรุงตัวเองแบบเป็นปวารณาตัวเองไหมคะหรือว่ามีใครให้ขุมทรัพย์เราบ้างคะ
โอ้ตอนนี้ขุมทรัพย์ยังไม่มี
อืม
แต่ว่าเราให้ขุมทรัพย์ตัวเองเพราะเราพิจารณาตัวเองในแต่ละแต่ละวันน่ะนะ
ค่ะ
ก็เห็นข้อพร่องของตัวเองแล้วเราก็คิดที่จะแก้ไข
ค่ะ
ข้อพร่องของตัวเองก็คือคิดไวทำไว อันเนี้ยก็คือต้องต้องมีสติที่จะพิจารณาให้มากขึ้น
อืมค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านเลยค่ะค่ะในงานมหาปวารณาเนี่ยเราก็ไม่ได้แค่ได้ขุมทรัพย์จากผู้อื่นนะคะอย่างตัวของพวกเราเองก็ต้องเหมือนว่าพิจารณาตัวเองว่าเออตัวเองผิดพลาดตรงไหนบ้างแล้วเราควรจะแก้ไขตรงไหนเพราะว่าการอยู่ร่วมกันอย่างนักเรียนสัมมาสิกขาเนี่ยก็มีอะไรกระทบกระทั่งเยอะแยะเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการอยู่กับพี่กับน้องหรือว่าเราเป็นเพื่อนกันหรือว่าอยู่กับผู้ใหญ่เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะการอยู่ร่วมกัน
ใช่ค่ะทุกสถานการณ์นะคะก็จะมีอุปสรรคแล้วก็มีภาษาให้เราได้มากลับมามองตนหรือก็แก้ไขพัฒนาปรับปรุงในตัวเองแต่ว่าถึงแม้บางครั้งนะคะเราอาจจะมองไม่เห็นข้อบกพร่องของตัวเองนะคะการที่ผู้อื่นนะคะเห็นข้อบกพร่องของเราและชี้ขุมทรัพย์ให้แนะนำอ่าแนะแนวแนะนำนะคะข้อบกพร่องของเราเราก็พร้อมที่จะเปิดใจน้อมรับเพื่อเอามาปรับปรุงในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะสตางค์
อืม ค่ะ อืม ค่ะเพราะว่าหลวงปู่เนี่ยก็ได้สอนไว้เยอะเลยค่ะว่าการที่ไม่ใช่ว่าการที่เราได้รับขุมทรัพย์แล้วเราจะรู้สึกว่าเราไม่ถูกใจไม่ชอบเขาเราก็เออเข้าใจว่ามันเป็นความเป็นจริงที่เขาเห็นถ้ามันไม่ใช่เราก็แค่รับไว้แล้วก็ขอบคุณแต่หากมันใช่แล้วเราก็พิจารณาตัวเองเราแค่แก้ไขให้มันดีขึ้นค่ะในปีหน้าๆต่อไปหรือว่าวันต่อไปตัวของเราเองก็จะดีขึ้นด้วยตัวของเราเองจริงๆนะคะแต่ก็มันก็อยู่ที่เหตุปัจจัยหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นท่านสัมมนาท่านสิกขมาศด้วยหรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ร่วมกันกับเด็กๆหรือว่าเด็กๆก็ขัดเกลาผู้ใหญ่ต่างคนต่างขัดเกลาตัวเองเยอะแยะเลยค่ะ
ขัดเกลา ขัดเกลาอย่างมีสัมมาคารวะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าฮะโอ้โหนี่ก็เป็นเหมือนพื้นฐานเลยเนาะที่น้องๆได้มาเรียนที่นี่เนาะแล้วก็ได้มีพื้นฐานธรรมะที่เน้นในเรื่องของศีลเด่นเป็นงานชาญวิชานะคะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ แล้วสำหรับท่านสมณะท่านสิกขมาศก็ได้เล่าให้พี่อุ๋มฟังนะคะว่า เวลาท่านได้รับขุมทรัพย์เนี่ยค่ะ อย่างแรกที่ทำเลยต้องเงียบก่อนเลยค่ะ
อื ม
แล้วก็ถ้าขออนุญาตชี้แจงแล้วไม่สามารถชี้แจงได้ก็ต้องนิ่งฟังแล้วก็เอาไปพิจารณาตัวเองนะคะโอ้โหเรียกว่าไม่เถียงกลับเลยนะคะ <laughs> เป็นเรื่องที่เป็นแนวทางให้ญาติโยมอย่างเราก็ได้นำไปฝึกฝนตนเองตามไปด้วยนะคะ
เพราะว่าเหมือนท่านเคยบอกนะคะว่าโอ๊ยถ้าเรารู้จิตเราว่าเออถ้าเราอยากเถียงหรือว่าอยากอธิบายเนี่ย
ค่ะ
แสดงว่าจิตเราเนี่ยเริ่มดิ้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า <laughs> กิเลสดิ้นแล้ว
เราก็ต้องใช่ค่ะเราจะได้เห็นกิเลสตัวเองชัดเจนเพราะฉะนั้นเราจะได้รีบแก้ไขเลยค่ะพี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สำหรับ วันในวันพรุ่งนี้ค่ะก็จะมีเอ่อข่าวมรณสตินะคะซึ่งเป็นการจากไปของท่านสมณะเบิกบานค่ะก็จะมีการฌาปนกิจท่านเบิกบานธรรมนิยโมค่ะที่เฮือนสุดชีวิตนะคะในเวลาในวันพรุ่งนี้นะคะเสาร์ที่เก้าพฤศจิกายนเวลาบ่ายสองค่ะ ตอนนี้ศพท่านก็เคลื่อนจากที่สันติอโศกมาถึงราชธานีแล้วนะคะก็ทำให้จำนวนนักบวชสมณะของชาวอโศกเนี่ยลดลงไปนะคะจาก แปดสิบสอง รูปค่ะก็เหลือ แปดสิบเอ็ด รูปแล้วค่ะ
ค่ะ ซึ่งในช่วงที่ท่านยังเคยมีชีวิตอยู่นะคะ หนูก็เป็นนักเรียนสมาสิกขาสันติอโศกก็จะได้พบกับท่านค่ะ ท่านก็เบิกบานสมชื่อจริงๆค่ะพี่อุ๋ม ท่านจะเป็นสมณะที่ยิ้มแย้มให้กับพวกหนูให้กับนักเรียนญาติผู้ใหญ่ชาวชุมชนอยู่ตลอดเลยค่ะ เวลาเจอท่านนะคะ ท่านก็จะเห็นว่าแบบเออกวาดใบไม้อยู่บ่อยๆถึงเป็นสมณะ แต่ว่าก็ค่อนข้างแบบว่าไม่ถือแล้วก็ถ่อมตนมากๆเลยค่ะ แล้วก็ อ่าสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่อยากจะมาเยี่ยมชมบวรของพวกเรานะคะ เราไม่ได้มีแค่สันติอโศกหรือราชธานีอโศกนะคะ เรามีหลายที่มากๆเลยค่ะ พุทธสถานและบวรของเรามีกันอยู่แปดที่เลยค่ะ ซึ่งมีตั้งแต่สีมานะคะ อยู่จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็บ้านราช ซึ่งก็เป็นที่ที่เราจัดงานนี้ค่ะ อยู่จังหวัดอุบลราชธานี สันติอโศกนะคะ ก็จะอยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะปฐมอโศกนะคะ ก็จะอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ภูผาฟ้าน้ำก็มีนะคะ จะอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ สาวเหนือสาวอะไรที่อยากเข้ามาดูพุทธสถานชุมชนหรือพูดคุยกับสมณสิกขามาศนะคะ
อืม
ก็ สามารถไปได้ที่ภูผาฟ้าน้ำเลยค่ะ แล้วก็จะมี
ที่ที่ลานนาอโศกก็จะใกล้กับตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ
โอ
ก็ไปที่ลานนาอโศกก็ได้ค่ะ
้ ค่ะ แล้วก็จะมีศีรษะอโศกนะคะ ก็จะอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนี่เลยค่ะ ใกล้ๆกับอุบลราชธานีด้วยค่ะ แล้วก็จะมีหินผาไผ่สาลี ตามแบบว่าแต่ละจังหวัดเลยค่ะ มีอยู่ทั้งหมด
อยากเอาพูด
แปดบวรแปดพุทธสถานนะคะ
สอบ ลองดู
ตอนนี้นะคะ การใส่บาตรบิณฑบาตก็มาได้ถึงแบบว่าเอ่อครึ่งทางแล้วค่ะจากทั้งสองสายนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองพูดคุยกับคุณอาที่เอ่อเป็นคนถ่ายบาตรด้วยกันนะคะเจริญธรรมค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ อาช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
นาทีคุณเพชรจากวราชครับ
อืมเอานี้อามาทำหน้าที่อะไรบ้างเหรอคะนี่
เจริญธรรมครับ มาถ่ายบาตรให้ให้ท่านสมณสิกขมาศครับ
อืมจะบอกว่าหนูเนี่ยเห็นอาถ่ายบาตรแบบว่าทุกๆงานแล้วก็บ่อยมากเลยนะคะก็เลยเข้ามาสัมภาษณ์อยากพูดคุยกับคุณอาว่าคุณอามีเอ่อความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับงานมหาปวารณาครั้งนี้บ้างเหรอคะ
ครับ มีมีความรู้สึกว่าอ่ามาซึมซับนะครับ มาซึมซับกับบรรยากาศดีๆ ที่พ่อครูได้วางเอาไว้ แล้วก็พิสูจน์ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าในระบบสาธารณโภคี
อืม
ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะ
ค่ะ
อ่าเชื่อฟังจากครูบาอาจารย์บอกเนี่ยอ่าเป็นระดับหนึ่งแต่เราต้องมาพิสูจน์ว่าตัวเองว่ามันเห็นผลจริงไหม
อืม
แล้วมันก็เห็นผลจริง ๆ ด้วย แล้วก็จะเอาไปทำต่อด้วยครับ
อืมแล้วสำหรับคุณอานี่มีอะไรที่ชัดเจนเลยไหมคะว่าเออเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หลังจากที่เรามาอยู่วัดอยู่บ้านราชแล้วอะค่ะ
มีความเปลี่ยนแปลงตัวเองก็คือเลิกอบายมุขได้ครับ คือแต่ก่อนเราเป็นคนที่ที่ติดฟุตบอลนะครับ ขาดฟุตบอลไม่ได้เลย ตอนนี้เราก็มาขาดการถ่ายบาตรมาใส่บาตรกับท่านสมณะนี้ไม่ได้เหมือนกันมันเปลี่ยนแปลง
อืม อืมค่ะ
จิตวิญญาณครับ
ค่ะโอ้ขอบคุณมากเลยนะคะคุณอาขอบคุณค่ะค่ะโอ้โฮการที่เราได้มาอยู่วัดเนี่ยต่อให้ไม่ว่าจะเป็นเวลาสั้นๆหรือว่าเล็กๆน้อยๆเราก็ได้ซึมซับจากการที่เราได้คบคุ้นกับหมู่กลุ่มชาวอโศกครอบครัวของพวกเราเองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ บางคนก็บอกว่าได้มาร่วมงานนี้เนี่ยเหมือนได้มาชาร์จพลังเลยนะคะ
อืม
ได้นำสิ่งดีๆ ได้นำธรรมะไปใช้ในการทำงานด้วยค่ะ
เพราะว่าบางคนเหมือนถึงแม้ว่าจะเป็นวัยทำงานหรือว่าจะอยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดนะคะพอเราได้เหมือนกลับมาบ้านที่เราเคยอยู่อะค่ะโอ้โฮมันก็ชุ่มชื้นหัวใจมากเลยขนาดหนู่
ใช
ปิดเทอมต่อให้มันจะรู้สึกว่าเราเสพกิเลสตัวเองอย่างเต็มที่เนี่ยแต่พอมาจริงๆแล้วเออเราก็อยู่ได้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเห็นความสำคัญของงานมหาปวารณามากเลยเพราะว่ามันคืองานของหลวงปู่หรือว่างานอื่นๆนะคะหรือว่าการที่เป็นนักเรียนสัมมาสิกขาเนี่ยเราได้ซึมซับแล้วเราก็เข้าใจว่าเออหลวงปู่เนี่ย
ค่ะ
ได้สร้างอะไรไว้ให้กับพวกเราแล้วพวกเราจะสานต่อยังไง
ค่ะ
มันก็เป็นโจทย์ให้พวกเราที่ต้องใช้ชีวิตต่อไปนะคะว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือจะเป็นเรื่องใหญ่เนี่ยเราจะก้าวข้ามมันยังไงเราจะทำใจมันได้ไหมมันก็ทำให้เราได้เก่งขึ้นนะคะได้แข็งแกร่งมาก
อา <chuckles> เรียกว่าสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีๆตั้งแต่อายุยังน้อยเลยนะคะ
ใช่
ปีนี้อยู่มอะไรกันนะคะ
อยู่มห้าแล้วค่ะ
ปีนี้อยู่มห้าค่ะโอ้เป็นเพื่อนกันเลยค่ะ
ซึ่งก็แบบ เป็นรุ่นพี่
คิดว่าอยู่มสี่
มปลายด้วยแล้วนะคะ
<chuckles>
ของตักบาตรเนี่ยค่ะเต็มเลยมีทั้งข้าวต้มมัดทั้งอะไร
ค่ะ แล้วก็มีข้าวสวยบริการพี่น้องที่มาใส่บาตรด้วยนะคะที่โรงครัวค่ะเจริญธรรมค่ะ
ซึ่งข้าวเหล่านี้นะคะ ก็เป็นข้าวจากที่พวกเราช่วยกันปลูกกันเองนะคะเกี่ยวเองนะคะ
โอ้โห
สีเองที่นี่บ้านราชนะคะ มีโรงสีขนาดใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็ในแต่ละปีนะคะ เราก็จะแบบว่ามีการปลูกข้าวสีข้าวนะคะ แล้วก็นำมากินแล้วก็แจกจ่ายพี่น้องไปแต่ละบวรด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้โห
อยู่ที่บ้านลาดเนี่ยพื้นที่มันกว้างใหญ่มากเลยค่ะพื้นที่ห้องเรียนเนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นโรงสีข้าวหรือว่าโรงงานนะคะตอนนี้เราก็เริ่มมีการเหมือนสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็เหมือนว่าเราค่อยๆเติบโตอะค่ะก็ค่อยๆกันทำไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องผำนะคะที่อาชัยเมื่อวานซืนเนี่ยได้พูดไปในรายการนะคะก็ อื้อหือ พูดกันเหมือนว่าโอ้โหผำเนี่ยมีประโยชน์สุดๆเลยนะคะขนาดหนูอยู่หนูยังอ้าวเพิ่งรู้เลยว่าเอ้ามันมีประโยชน์ขนาดนี้โอ้โห
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ๆด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ในวิชาการหรืออะไรแต่ว่าก็มีแบบผู้มีความรู้นะคะ มาเสนอมาให้แบบความแนะนำดีๆนะคะตรงนี้
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแถวบิณฑบาตของท่านสมณสิกขมาศก็ถึงบริเวณเฮือนโสเลนะคะบริเวณถนนตรงศูนย์ค่ะก็สิ้นสุดแถวแล้วนะคะค่ะวันนี้นะคะ ก็น่าจะได้เวลาพอดีเนาะแล้วเดี๋ยววันยังไงวันนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกหลายอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นการแสดงนักร้องประสานเสียงค่ะที่มาจากเชียงใหม่แล้วก็มาจากกรุงเทพเลยนะคะเดินทางมาเองนะคะยี่สิบชีวิตเพื่อจะมาแสดง เพลงประสานเสียงค่ะซึ่งซึ่งเป็นเพลงของหลวงปู่พ่อครูสมณะโพธิรักษ์นะคะก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะติดตามได้จากทาง เฟซบุ๊ก Boonniyom TV แล้วก็ทางช่องทางทีวีดาวเทียมด้วยนะคะค่ะบรรยากาศวันนี้นะคะก็อบอุ่นค่ะแล้ววันนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปก่อนนะคะทีมงานต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ